สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษา เพื่อขอรับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานที่เคารพ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา ผมนายพงษ์รพีธรรมรักษ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1
ดิฉัน นางสาวพันธิลามุกแจ้ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 จะขอรับหน้าที่พาทุกท่านมาเยี่ยมชมบ้านของพวกเราค่ะ นั่นก็คือโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา ที่เป็นแหล่งให้ความรู้ทางวิชาการและวิชาชีวิต และยังปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้กับเราทุกๆคนค่ะ และนี่คือข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนของพวกเราค่ะ
หัตถกรรมไม้ไผ่คุณภาพดี กีฬารักบี้โดดเด่น เน้นเทคโนโลยีหนังสั้น สร้างสรรค์โปงลางนาฏศิลป์ แดนดินถิ่นวัฒนธรรมกะเหรี่ยง โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 10 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 128 บ้านโคกวัด หมู่ 9 ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี โดยความร่วมมือของพ่อค้า ประชาชน ข้าราชการของอำเภอหนองหญ้าปล้อง มีแนวคิดเห็นตรงกันให้จัดตั้งขึ้น เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2520 บนเนื้อที่สาธารณะจำนวน 20 ไร่ 2 งาน 96 ตารางวา โครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา มีดังต่อไปนี้ นายเฉลิมจำปาวิจิตร ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอัครพล สงวนยวง รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอารีศรีแจ้ หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวจุฑารัตน์วันดี หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นายธวัชศรีคนหนู หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นายทะแก้ว อินวงศกร หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างสรรค์ภูมิปัญญาสู่การเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานสากล โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา มีการใช้หญ้าปล้องโมเดล ในการขับเคลื่อนการบริหารงาน ดังนี้ หญ้าปล้องโมเดล Y Yield อ่อนน้อมถ่อมตน A Achievement ฝึกฝนมุ่งมั่น P Performance สร้างสรรค์สมรรถนะ L Learning เพิ่มทักษะการเรียนรู้ O Organization เคียงคู่องค์กรที่ดี N New Normal สู่วิถีชีวิตใหม่ และ G Globalization ภูมิใจในท้องถิ่น โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดสาระการเรียนรู้เป็น 8 กลุ่ม ประกอบด้วยองค์ความรู้ ทักษะ หรือกระบวนการการเรียนรู้ และคุณลักษณะ ค่านิยม คุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน
การบริหารจัดการพัฒนาโรงเรียนออกมาอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล สะท้อนให้เห็นประเด็นต่างๆ ดังนี้ ด้านที่ 1 คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 นักเรียนสามารถคิดอย่างเป็นระบบ สามารถแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล โรงเรียนได้มีการพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย โดยคำนึงถึงบริบทของโรงเรียน มีโครงการกิจกรรมต่างๆ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และการแสดงออกที่สะท้อนให้เห็นถึงการเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทย และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี
ด้านที่ 2 ด้านการบริหารงานหลักสูตรและงานวิชาการค่ะ ในส่วนของโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยานะคะ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยการวิเคราะห์กำหนดเป้าหมายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ออกแบบวางแผนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความยืดหยุ่นนำไปสู่การออกแบบการจัดการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตรด้วยกระบวนการวิจัยอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันของผู้เรียน และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมเรียนรู้ตามความสนใจ และในส่วนของการใช้สื่อ เทคโนโลยีการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้นะคะ โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาของเรามีการใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบ และให้ความสำคัญกับชุมชนท้องถิ่นค่ะ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ตลอดทั้งมีการพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลสารสนเทศ ซึ่งจะสามารถนำไปพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ด้านที่ 3 การบริหารและการจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา เน้นการพัฒนาให้มีคุณภาพ มุ่งสู่มาตรฐานสากล โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการบริหารมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ และยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ เทียบเคียงมาตรฐานสากล มีความรู้คู่คุณธรรม มีความโปร่งใส ซื่อสัตย์สุจริต และมีภาวะผู้นำทางวิชาการ พร้อมทั้งส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของครูและผู้เรียน ในการพัฒนาสถานศึกษาตามแนวนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสละเวลาปฏิบัติหน้าที่ทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการ ประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูและผู้บริหาร ได้รับความไว้วางใจให้เป็นกรรมการต่างๆ ในการนิเทศกำกับติดตาม และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
ด้านที่ 4 การจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาได้มีการศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยมีการติดตามและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างครบถ้วนและสม่ำเสมอ โดยมีการวางเป้าหมายให้ครอบคลุมทั้งในด้านเนื้อหา ความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานตัวชี้วัด และจุดเด่นของหลักสูตร รวมทั้งความต้องการจำเป็นของนักเรียน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และมอบหมายงานที่หลากหลาย มีความท้าทาย มีความสร้างสรรค์ ทั้งในงานรายบุคคลและงานกลุ่ม มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างครบถ้วนตามขั้นตอน และมีประสิทธิภาพ และมีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ มีการส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้พัฒนาการสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย โดยสอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ของตนเอง โดยเครื่องมือวัดสามารถวัดได้ครอบคลุมทางด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และลักษณะอันพึงประสงค์ ตามธรรมชาติของวิชานั้นๆ การออกแบบในการจัดการเรียนรู้ และเทคนิคการสอนที่หลากหลายทำให้ผู้เรียนได้นำทักษะ มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และสามารถพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคลได้ต่อไป
ค่ะด้านที่5นะคะความดีเด่นของสถานศึกษานะคะโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาได้มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เป็นไปตามกรอบของวิสัยทัศน์โดยผ่านกิจกรรมดีเด่นทั้ง3กิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ1โครงการศาสตร์พระราชาเพื่อพัฒนาชีวิตด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งเป็นหลักที่นักเรียนจะได้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตจริงภายใต้หลัก3ห่วง2เงื่อนไขซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลายดังต่อไปนี้นะคะเพื่อจะให้นักเรียนนั้นได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งเอาไว้โครงการแรกนะคะนาฏศิลป์สร้างสรรค์2สืบสานภูมิปัญญาไทยและ3เกษตรผสมผสานซึ่งทั้ง3กิจกรรมนี้เป็นการดำเนินการตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้นักเรียนได้นำเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตได้จริงๆในปัจจุบันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะโครงการที่2โครงการส่งเสริมกีฬารักบี้ฟุตบอลซึ่งกีฬารักบี้ฟุตบอลของโรงเรียนเรานะคะเป็นกิจกรรมเด่นอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมที่เราได้เริ่มต้นดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 แล้วโดยมีคุณครูอนุชาเหลืองเหรียญชัยนะคะเป็นผู้ฝึกซ้อมมาตั้งแต่ต้นนะคะ
ครับ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬารักบี้ของโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาครับ เหตุผลที่ในการทำทีมรักบี้เพื่อให้โอกาสเด็กได้มีโอกาสได้เล่นกีฬาเพื่อจะเป็นการพัฒนาตัวเองเข้าสู่โครงการ การเรียนฟรีของมหาวิทยาลัยต่างๆอย่างเช่นมหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เด็กชุดนี้ ก็ เป็นที่ถูกอกถูกใจของในบรรดาแมวมองของมหาวิทยาลัยต่างๆที่จะรับเด็กคนนี้เข้าไป ในโครงการช้างเผือกเรียนฟรีนี่คือเหตุผลที่ผมทำทีมกีฬา
และโครงการที่ 3 โครงการจักสานไม้ไผ่ เนื่องจากว่าโดยพื้นที่ของโรงเรียนเรานะคะ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีทรัพยากรทางด้านป่าไม้เป็นจำนวนมาก ก็จะมีคุณครูผู้รับผิดชอบนะคะ ก็จะนำเอาไม้ไผ่นี้เอามาให้นักเรียนนั้นได้คิดค้นรูปแบบ แล้วก็ ประดิษฐ์ของใช้ต่างๆ แล้วก็เอาวางจำหน่าย ซึ่งจะสามารถ ไปดูได้จากเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ
ครับสำหรับงานจักสานไม้ไผ่ เป็นวิชาเพิ่มเติมที่เปิดขึ้นให้กับนักเรียนระดับชั้นม.2 และนักเรียนคนอื่นที่มีความสนใจ สำหรับกระบวนการทำงาน ของงานจักสานไม้ไผ่เริ่มต้นจาก การคัดเลือกไม้ไผ่ ที่จะนำมาใช้สาน การออกแบบผลิตภัณฑ์ จากนั้นก็สร้างแบบสร้างบล็อกขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้สานเข้ากับแบบบล็อกที่ได้สร้างขึ้นนะครับเมื่อนักเรียนทำการสานแล้ว ประกอบชิ้นงานเสร็จแล้วเราก็จะนำผลงานนั้นมาปรับปรุง ให้มันเกิดความสมดุลของชิ้นงานจากนั้นก็จะนำออกไปจำหน่าย และนำไปแข่งขัน ในงานกิจกรรมต่างๆซึ่งในปีการศึกษา 2562 นักเรียนระดับชั้นม.ปลายได้เข้าร่วมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ระดับชั้นม.ปลายได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
ในการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ทั้ง 3 กิจกรรมที่กล่าวไว้แล้วนะคะ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะมีความรู้ในเป้าหมาย และมีการดำเนินการสู่เป้าหมายร่วมกัน เนื่องจากว่าในการทำงานแต่ละครั้งของโรงเรียนเรานะคะ จะมีการประชุมปรึกษาหารือกันก่อนว่าโรงเรียนของเรานั้นกำลังจะทำอะไรกัน เมื่อทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเดียวกันแล้ว เข้าใจในเป้าหมายเดียวกันแล้ว ในการดำเนินการต่างๆ ก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่น และประสบความสำเร็จทุกครั้งค่ะ ส่วนการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลงานหรือกิจกรรมของโรงเรียนเรานะคะ มีการแจ้งผ่านนักเรียนไปยังผู้ปกครองนะคะ แล้วก็มีการนำเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงเรียนเรานะ แล้วก็โรงเรียนของเราก็ยังมีวารสารนะคะ ซึ่งจะเป็นการเผยแพร่ผลงานของนักเรียนทุกกิจกรรมที่โรงเรียนเราได้ร่วมกันจัดทำขึ้นนะคะ อันนี้เป็นวารสารของโรงเรียนเรา ซึ่งจะมีการเผยแพร่ผลงาน นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการเผยแพร่ไปยังหนังสือพิมพ์ของท้องถิ่นของเราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการเผยแพร่ไปยังสื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ LINE เองและบุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทุกคนนะคะ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นกิจกรรมหรือโครงการดีเด่นของสถานศึกษาของโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาที่ขอนำเสนอณโอกาสนี้ค่ะ
พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องเน้นผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างสรรค์ภูมิปัญญาสู่การเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานสากล ในนโยบายส่วนนี้ โรงเรียนได้มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการปลูกฝังค่านิยมที่ดีงามให้กับผู้เรียน มีการสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ และการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ได้นำวิถีชีวิตพื้นบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น และภูมิปัญญาชาวบ้าน มาปรับใช้ มาประยุกต์ใช้ และบูรณาการเข้ากับการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยได้มีการจัดทำหลักสูตร หัตถกรรมล้ำค่าผ้าทอกะเหรี่ยง จนได้รับรางวัลเหรียญทองจากครุสภา ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนรู้ โดยเน้น พื้นฐานภูมิปัญญาชาวบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่น อย่างเสมอต้นเสมอปลาย โรงเรียนได้ส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้หลัก 3R8C ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นคนดีของสังคม มีคุณภาพ ช่วยเหลือตนเองและสังคมได้ มีงานทำและมีอาชีพที่มั่นคง โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนรู้ในวิชา IS นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนมาตรฐานสากล และมีการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ ONET นักเรียนของเราสามารถสอบผ่านวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ ได้คะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ แสดงถึงว่าเรามีการจัดการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง และมีทิศทางที่ดี รวมทั้งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนั้น นักเรียนพบว่ามีความสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในด้านคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนได้รู้จักรักสถาบัน ชาติ ศาสน์กษัตริย์ และยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีความรับผิดชอบ และมีความซื่อสัตย์สุจริต ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีจุดเน้นของโรงเรียนคือให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม โดยใช้หลัก 3 วิ 4 ไฟ ซึ่งประกอบไปด้วย วิชาการ วิชาชีพ วินัย ใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่สูงใฝ่ดี ในการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนได้ใช้หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้นำหลักสูตรสถาบันปัญญาภิวัฒน์มาจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นม.ปลาย เพื่อส่งเสริมการมีงานทำและเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพ ในด้านการบริหารจัดการนั้น โรงเรียนได้ใช้หลัก 5 ป.ในการบริหารศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วย ประชุม ประสาน ปฏิบัติ ประเมิน และประกาศ เพื่อนำระบบการทำงานที่ดีมาใช้ในองค์กร ใช้หลัก Put the right man on the right job วางคนให้ถูกกับงาน ตามความถนัดและความสามารถ โดยมีการนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่องและเป็นระยะ จนสามารถทำให้งานนั้นมีประสิทธิภาพและเกิดผลิตผลที่ดี ในด้านการจัดการเรียนรู้ที่ได้ผู้เรียนสำคัญนั้น โรงเรียนได้ให้ครูทำการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์โครงสร้างหลักสูตร จัดทำคำอธิบายรายวิชา ออกแบบการเรียนรู้ และจัดทำแผนการเรียนรู้ครบ 100% และได้ส่งเสริมให้คุณครูได้ทดสอบสมรรถนะครูด้านวัดและประเมินผล ซึ่งจัดสอบโดยสทศ โดยส่วนมากสอบผ่าน ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนว่าคุณครูมีความรู้ความสามารถในการวัดและประเมินผลอย่างแท้จริง ส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมให้มีการเรียนโดยเน้นการปฏิบัติจริง ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อให้ผู้เรียนนั้นมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีความรู้ที่สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืน มีความเป็นพลโลก ซึ่งสอดคล้องกับหลักของโรงเรียนมาตรฐานสากล และได้ส่งเสริม การพัฒนา PLC ให้เป็นรูปธรรม เป็นเชิงประจักษ์ และสามารถพัฒนาการเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้อย่างดี ในการพัฒนาและส่งเสริมโครงการกิจกรรมดีเด่นของโรงเรียน โครงการที่ 1 โครงการสัพพราชาเพื่อการพัฒนาชีวิตที่ยั่งยืน ประกอบไปด้วย 1. กิจกรรมนาฏศิลป์สร้างสรรค์ ซึ่งโรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันศิลปกรรมนักเรียนระดับชาติ 2. กิจกรรมเกษตรผสมผสาน ซึ่งได้รับความร่วมมือจาก โครงการ Partnership ได้ส่งเสริมและปลูกฝังให้เด็กนั้นได้รู้จักใช้วิถีชีวิตเกษตรพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. กิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งโรงเรียนได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของชาติพันธุ์ และการดำรง ประเพณีเดือนเก้าเข้าห่อ และกิจกรรมหัตถกรรมล้ำค่าผ้าทอกะเหรี่ยง โดยได้รับรางวัลเหรียญทองจากครุสภา ซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่ามีความสำคัญทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งทรงได้ตรัสไว้ว่า เด็กต้องเรียนความรู้ อบรมความดี ฝึกหัดวินัยให้มีความพร้อมตั้งแต่เยาว์วัย จึงจะมีความสุขความเจริญได้ทั้งในวันนี้และวันข้างหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ
โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาของเราเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความใฝ่รู้และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีความคิดเป็น ทำเป็น สุขภาพกาย และมีสุขภาพจิตที่ดี
ทั้งนี้เนื่องมาจากการบริหารจัดการและการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุตามปรัชญา ปณิธาน พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ